2กองทุนลดหย่อนภาษีในธีมหุ้นเติบโตทั่วโลกมีกองอะไรบ้างไปฟังกันครับ กองแรกที่เรากำลังจะพูดถึง TMB GQG RMF หรือกองทุนที่เน้นหุ้นเติบโตทั่วโลก กองทุนหลักครับคือกองทุน Wellington GQG หรือ Global Quality Growth หลักๆแล้วกองทุนเนี่ยจะลงทุนอยู่ในหุ้นเติบโตทั่วโลกครับประมาณ 60-90 ตัว หน้าหุ้นก็จะเป็นหุ้นที่คุ้นเคยอย่างดี ไม่ว่าจะเป็น Microsoft Amazon Alphabet Meta Platform ซึ่งเป็นเจ้าของ Facebook Uber รวมถึงเจ้าของ CRM Solution อย่าง Salesforce ครับ โดยรวมแล้วเนี่ยเราจะพอเห็นว่าชื่อหุ้นค่อนข้างที่จะมีลักษณะเป็นหุ้นเติบโต มีเทคโนโลยี รายได้กำไรสม่ำเสมอ รวมๆแล้วจุดเด่นของกองทุนครับ คือกระบวนการคัดสรรการลงทุน ซึ่งมีลักษณะการใช้ Top Down และ Bottom Up ในการผสมผสานกัน สิ่งหนึ่งที่น่าสนใจครับ คือกองทุน Wellington ได้มีการดีไซน์สิ่งหนึ่งขึ้นมา Global Cycle Index สิ่งนี้จะเป็นตัวที่ช่วยในการที่จะประเมินสภาวะเศรษฐกิจ ถ้าเศรษฐกิจดีตัว Index ตัวนี้จะมีการปรับตัวขึ้น ถ้าเศรษฐกิจชะลอตัวลง Index ตัวนี้จะมีการปรับตัวลง ตัวนี้จะทำให้กองทุนเนี่ยสามารถที่จะปรับพอร์ตในลักษณะที่ทันท่วงทีกับสถานการณ์ ประกอบกันครับ กองทุน Wellington GQG จะมีการประเมินหุ้นออกเป็น 4 ประเภทด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็น Growth Valuation Quality หรือ Capital Return 4 เรื่องเหล่านี้ครับจะทำให้การคัดสรรหุ้นเนี่ยสามารถที่จะประเมินได้ว่ากองทุนจะมีลักษณะเป็นเชิงรุก เชิงรับ หรือสมดุล โดยรวมแล้ว TMB GQG RMF จึงถือว่าเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่จะลงทุนในระยะยาว และเป็นกองทุนลดหย่อนภาษีที่ควรมีไว้ในพอร์ต อีกกองทุนหนึ่งครับที่เรานำมาเสนอในวันนี้ก็คือ TES GCG SSF หรือกองทุนธนชาต Eastspring Global Capital Growth กองทุนนี้ครับหลักๆก็คือจะลงทุนในกองทุน Amundi Fund Poland Capital Global Growth กองทุน GCG ครับจะมีลักษณะการลงทุนในหุ้นเติบโตเช่นกัน แต่จะมีการกระจุกตัวกว่า GQG ลงทุนที่ประมาณ 25-35 ตัวครับ โดยที่หน้าหุ้นเนี่ยก็จะเป็นหุ้นที่เราคุ้นเคยเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็น Microsoft ครับ Amazon Alphabet หรือในส่วนของบัตรเครดิตทั้ง Visa และ Mastercard หรือจะเป็นหุ้นที่เกี่ยวข้องกับแฟชั่นอย่าง LVMH หรือเครื่องสำอางอย่าง Estee Lauder โดยภาพรวมเราจะพอเห็นว่าเป็นลักษณะของหุ้นที่มีคุณภาพสูงเช่นกัน มีรายได้กำไรสม่ำเสมอ จุดเด่นของกองทุนครับคือกระบวนการคัดสรร กระบวนการคัดสรรของ GCG จะเน้นในแง่ของการ bottom up เป็นหลัก โดยที่ไม่สนใจในเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจ และภาพรวมทางเศรษฐกิจ สิ่งที่ทาง GCG คัดสรรจะเน้นในเรื่องของ value investing เป็นหลัก คือมอง 5 เรื่องสำคัญ เรื่องแรกก็คือเรื่องของการเติบโตในแง่ของรายได้กำไร อัตราส่วนทางการเงิน และกระแสเงินสด อันถัดมาจะเป็นในแง่ของความแข็งแกร่งของงบดุล รวมถึงอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญก็คือผลตอบแทนของกิจการ หรือสิ่งที่เรียกว่า ROE Return on Equity โดยรวมแล้วเนี่ยกระบวนการคัดสรรที่เน้นในแง่ของการ bottom up ครับก็จะได้กิจการที่ค่อนข้างจะมีคุณภาพ และสามารถที่จะทนทานเติบโตในทุกสภาวะได้ แน่นอนครับตัวเลือกนี้ก็อาจจะต้องเป็นทุกท่านแล้ว ที่ลองประเมินดูว่าชอบแบบที่กระจายความเสี่ยงในหุ้น 60-90 ตัว หรือที่กระจุกตัวกว่าประมาณ 25-35 ตัว TMB GQG RMF ครับและ TES GCG SSF จึงน่าจะเป็นทางเลือกหนึ่งของหุ้นเติบโต และเป็นตัวเลือกกองทุนลดหย่อนภาษีสำหรับทุกท่านในปีนี้และระยะยาวได้ครับ